ซองหวานซึ้ง
ไม่ค่อยโฆษณาเลยอ่ะ
ไม่หนักไม่กล้ามานะคะ
อันนี้
ท
ำอะไรคะพี่
มาขอลูกสาวบ้านนี้ครับผม
อ๋อลูกสาวบ้านนี้ใครคะชื่ออะไรคะคนสวยเยอะ
ชุติการครับผม
นามสกุลอะไรคะ
กมลโรจน์สิรินะครับ
ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องบิ๋มครับ ครับผม
จะเข้าต้องมีค่าผ่านเอง ไม่ง่ายๆเนี่ยประตูอะไรล่ะคะอันนี้ประตูเงิน
ประตูเงินได้เลยครับผม
เจ้าบ่าวท่าทางจะเข้ายากนะเพราะประตูมันเยอะเหลือเกิน
เยอะเหลือเกินเหรอ
ครับผม
ครับผม
แต่วันนี้เจ้าบ่าวก็เต็มใจอยู่แล้ว พกมาเกินร้อย
เก็บซองให้ถึง
ครับผม
ไปค่ะ
เดี๋ยวถ้าให้ซองแล้วต้องให้สร้อยคืนมาแล้วเนี่ย
ไม่ได้
เจรจาต่อรองเลย
ครับผมครับ
มีบริวารด้วยนะครับไม่ใช่มีแต่เจ้าประตู
ไม่เกี่ยว เนาะ อ้าวแล้ว ขอเหรียญหน่อย ครับผม
ประตูก็รู้แล้วเนี่ย
เนาะเอาของใครมาเนี่ย
มาสาย
งั้นขอเหอะเดี๋ยวจะให้
นึกว่าจะเข้าง่ายๆเหรอพี่
ครับผม
ตรงนี้
ต้องทั้งหมดค่ะ
เช็ค first
How many checklist
checklist
101 cannot พี่เตรียมมาเท่าไหร่เอาดีกว่า
เตรียมมาให้หมดเลยกันละกัน
แน่นอ ปอ
โอเค
โอเคเข้าเนี่ยครับ
ครับผมครับ
ครับ
ประตูนี้เข้าง่ายจัง
เข้าหมดแล้ว
โอเคครับ
ทำไมบอกว่าประตูอื่นทำไมปล่อยมาง่ายจังประตูนี้พอ